ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานพระกรรมฐาน และสมาทานศีลแล้ว ตอนนี้ไปก็ขอโปรดเตรียมตัวเตรียมใจทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิ คือว่าตั้งใจสดับคำแนะนำ ในขณะที่ฟังคำแนะนำอยู่ท่านรู้เสียงตลอดทุกถ้อยคำ จำได้ทั้งหมดอย่างนี้ชื่อว่าจิตทรงสมาธิ คำว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจคือตั้งใจจำหากว่าพิจารณาไปด้วยนั่นเป็นวิปัสสนาญาณ การบรรลุมรรคผลในศาสนาขององค์สมเด็จพระวิชิตมารต้องใช้อารมณ์ทั้งสองอย่างร่วมกัน ทั้งสมาธิและวิปัสสนาคำว่าสมาธิแปลว่าสมถกรรมฐาน และวิปัสสนาแปลว่าการใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาขันธ์ห้า สำหรับในวันนี้ก็จะได้เล่าเรื่องปฏิปทาของบรรดาท่านผู้เฒ่าต่อ เมื่อคืนที่แล้วมารู้สึกว่าจะมายับยั้งอยู่ในตอนที่เรียกว่าทุกข์ ในจุดที่เรียกว่าหาอาหารบริโภค ท่านกล่าวว่าการจะบริโภคข้าวไปคำหนึ่งเราต้องใช้อะไรบ้าง ต้องใช้หม้อต้องใช้เตาต้องใช้น้ำต้องใช้ฟืนต้องใช้ไฟ แล้วก็สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราได้มาด้วยอาการของความสุขหรือความทุกข์ ทุกอย่าง จะต้องได้มาด้วยการเรี่ยวแรงที่จะเพิ่งต้องใช้ ตอนนี้ในเมื่อเรากินทุกข์เข้าไปร่างกายของเราทั้งหมด มันมีเชื้อสายของความทุกข์เป็นตัวก่อขึ้น ในเมื่อเรื่องกายร่างกายมันสร้างมาด้วยความทุกข์และทางอาการของร่างกายมันจะมีความสุขหรือว่ามันจะมีความทุกข์ นี่เป็นเรื่องที่ต้องคิด เป็นอันว่าเมื่อท่านพูดถึงความทุกข์ในเรื่องการบริโภคอาหารจบ ต่อมาท่านก็ทรงตรัสต่อไป ว่าสัมภเกสี ข้าวสารที่เราจะนำมาเป็นข้าวสุกนี้มันมีทุกข์ เพราะอาศัยเราต้องนำข้าวสารมานำน้ำมานำเตามานำฟืนคือเชื้อไฟหาไฟให้เกิด อาการทำอย่างนี้ต้องใช้แรงงาน และการทำอย่างนี้มันก็ไม่มีที่สุดของชีวิต ถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่แบบนี้เราก็ต้องทำกิจอย่างนี้อยู่ทุกวันวันละหลายหลายครั้ง ทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าเราจะกินข้าวเช้าเวลาเดียวมันก็ไม่อิ่มไปตลอดวัน วันหนึ่งแล้วก็บริโภคทุกวัน นั่นชื่อว่าเรากินทุกอาหารทุกชิ้นที่เรากินเข้าไปได้มาด้วยแรงงานการทำงานแสวงหาเงินหาทองหาทรัพย์หาสินมาเพื่อเป็นอาหารให้มีอาหารปรากฏ มันเป็นอาการของความทุกข์ โดยคนที่กินอาหารอยู่อย่างนี้ตลอดกาลเขาจะหาสุขคือจุดจบไม่ต้องทำกิจอย่างนี้เมื่อไหร่ เป็นอันว่าหาไม่ได้ถ้าตายแล้วเกิดใหม่มันก็กินอย่างนี้ เมื่อเราจะกินมันก็กินทุกข์จะหามากินมันก็มีความทุกข์ เธอจงเห็นทุกข์ในปัจจุบันที่เรียกว่านิพพัตทุกข์เสียก่อน นิพพัตทุกข์คือทุกข์เนืองนิดที่มีอยู่ทุกวันมันมีอะไรบ้าง เมื่อบริโภคอาหารเข้าไปแล้วกิจอื่นที่ติดตามมาเนื่องจากอาหารนั่นคืออะไร น้ำที่บริโภคเข้าไปมาก ร่างกายใช้เหลือความต้องการ ก็เกลือทิ้งมาเป็นปัสสาวะ ขณะและอาหารก็เช่นเดียวกันที่ร่างกายไม่ต้องการแล้วเป็นกากที่เราเรียกกันว่าอุจจาระ เมื่อร่างกายต้องถ่ายน้ำที่ไม่ต้องการระบายอาหารที่ไม่ต้องการที่เราเรียกกันว่าปวดอุจจาระปัสสาวะมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ ก็ได้เรียนถามท่านมาตามคำบันทึกท่านกล่าวว่าได้กล่าวทูลตอบท่านบอกว่ามันเป็นความทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ และเป็นความทุกข์ที่เหลือที่จะทนไม่ใช่ทนได้ยาก หรือทนไม่ไหว ท่านก็ตรงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นจงจำไว้ ว่าอาหารนี่ไม่ใช่ปัจจัยของความสุขอาหารเป็นปัจจัยที่เกิดทุกข์จะหาสุขจากอาหารจริงๆนั้นมันไม่มี ต่อไปองค์สมเด็จพระจินสีจึงได้ทรงตรัส ว่าเธอจงคิดไว้เสมอว่าชีวิตคือเลือดเนื้อและร่างกาย ถ้ายังมีอยู่เพียงใดคำว่าหมดทุกข์ไม่มี เราจะต้องประสบกับความทุกข์อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา ถ้าเราจะสิ้นทุกข์ได้ก็เพราะอาศัยเห็นว่าสภาพคือร่างกายที่เราเกิดมานี่มันเป็นทุกข์ เนื้อสมบัติที่เรายึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรานั่นมันได้มาด้วยความทุกข์ คืออาศัยความเหน็ดเหนื่อยเป็นของสำคัญ ถ้าเราไม่มีความเหน็ดเหนื่อยแล้วมันก็ไม่ได้มา มันได้มาแล้วหามาได้แล้วแทนที่จะใช้อาศัยให้มันเป็นการพอดีมันจะทรงตัวอยู่กับเรามันก็เปล่า มันก็สิ้นไปเสื่อมไปเราทำไมจึงจะมานั่งสนใจด้วยอาหารที่จะสนใจด้วยร่างกาย แต่ที่กล่าวอย่างนี้ไม่ให้ทำลายร่างกายไม่ใช่ให้อดอาหาร เมื่อมันเกิดมาแล้วร่างกายที่มันเกิดมาเราก็ต้องเลี้ยงมันมันเป็นของธรรมดา แต่ถ้าหากว่าถ้าเราจะพึงปรารถนาในมันนั้นไม่สมควร จงมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าหน้าที่คือการบริหารร่างกายเราจะพึงทำ เมื่อร่างกายต้องอะไรต้องการอะไรบ้างแต่ไม่ฟุ้งเฟ้อเกินไป ตั้งใจบริหารมันเข้าไว้เพื่อว่าเป็นการระงับความทุกข์ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าว่ามันไม่ได้หายทุกข์มันเป็นการบรรเทาความทุกข์ และจงคิดว่าความสุขจริงๆก็คืออธิโมกขธรรมได้กระทำเป็นเครื่องพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายคือพระนิพพาน คนที่จะถึงพระนิพพานได้ก็ต้องอาศัยไม่ติดอยู่อาการที่เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์คือร่างกาย ไม่ติดอยู่ในรสอาหาร นี่เป็นอันดับแรก ถ้าต่อไปเธอยังถอยหลังเข้าไป ส่วนใหญ่ของบุคคลที่พึงคิด เขาจะไม่คิดถึงความเป็นจริงของร่างกาย และไม่คิดถึงความเป็นจริงของความเป็นทุกข์ที่แท้จริง ในศัพท์ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าจับปลายรูด นั่นก็คือมองไม่เห็นทุกข์ เข้าใจว่าเหตุที่ไม่เกิดทุกข์มันเป็นปัจจัยของความสุข คือเลี้ยงร่างกายให้อ้วนพี พยายามทนุถนอมร่างกายนี้ไม่ให้ทรุดโทรม ร่างกายต้องการอะไรหาให้ทุกอย่าง แต่ว่าเธอเคยเห็นไหม ว่าคนที่บำรุงบำเรอร่างกายอยู่เป็นปกติเนี่ยเขามีความสุข เป็นอันว่าเธอจะหาไม่ได้ ไม่มีปัจจัยส่วนใดที่จะเป็นเหตุความสุขให้เกิดขึ้นได้ มันก็จะมีแต่ความทุกข์ส่วนเดียว สัมภเกสี จงจำถ้อยคำนี้ไว้ให้ดี ว่าร่างกายนี้มันเป็นความทุกข์ อาหารที่เราได้มาก็ได้มาจากความทุกข์ เมื่อเราบริโภคอาหารเข้าไปแล้วแทนที่จะสิ้นทุกข์มันก็เกิดทุกข์จากการขับถ่ายของร่างกาย ร่างกายเป็นโรคนิทังมันเป็นรังของโรค มันมีอาการเสียดแทงอยู่เป็นปกติ ทุกข์อื่นใดที่จะทุกข์ยิ่งกว่าร่างกายนั้นไม่มี คือความปรารถนาของร่างกายนี้เป็นเหตุนำมา ในความทุกข์ทุกอย่างเธอจงวางภาระคือขันธ์ห้าได้แก่ร่างกายเสีย แล้วนอกจากนั้นขึ้นชื่อว่าอาหารที่จะได้มาก็ลองมองหาความเป็นจริง ว่าคนส่วนใหญ่มักจะมองข้าวสารเป็นสำคัญที่มันมาเป็นข้าวสุก แล้วก็คนเป็นจนนมากที่ไม่เคยคิดถึงเรื่องเขาข้าวสารมองแต่ข้าวสุกอย่างเดียว แต่ความจริงข้าวสารที่จะมาเป็นข้าวสุกนี้ มันจะเป็นขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยความทุกข์ ถ้าอารมณ์แห่งการทุกข์ไม่มีข้าวสารก็จะไม่ปรากฏ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเดิมทีข้าวสารมันเป็นข้าวเปลือก การที่นำข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสารมันได้มาด้วยการของความสุขหรือความทุกข์ เธอมีความรู้สึกยังไงลองตอบให้ฟังที พระเถระผู้บันทึกได้กล่าวว่ามันเป็นความทุกข์พระเจ้าค่ะ เพราะว่าข้าวสารที่ข้าวสุกข้าวสารที่มาจากข้าวเปลือกข้าวเปลือกจะเป็นข้าวสารได้ สมัยโบราณต้องใช้สีมือต้องซ้อมด้วยมือมันก็เป็นอาการของความทุกข์เพราะมันเหน็ดเหนื่อย แต่ถ้าสมัยปัจจุบันจะนำข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสาร ก็จะต้องไปจ้างโรงสีเขาสี เมื่อเขาสีให้เขาก็ต้องเก็บเงินเก็บทองการนำข้าวไปสู่โรงสีมันก็ต้องมีอาการเหน็ดเหนื่อย แล้วก็ต้องเสียเงินเสียทองเงินทองที่ได้มาจากการไปจ้างเขาสีข้าวเราก็ได้มาได้หยาดเหงื่อแรงงาน เป็นอาการของความทุกข์ท่านก็กล่าวว่าถูกแล้ว ข้าวเปลือกจะมาเป็นข้าวสารได้ต้องอาศัยแรงงานเป็นสำคัญ คือแรงงานที่ทำข้าวเปลือกให้เป็นข้าวสารก็ดี หรือว่าแรงงานที่จะทำ ข้าวสารและข้าวเปลือกเป็นข้าวสารจากโรงสีก็ดีเงินที่เราจะไปจ้างเขานี่มันเราได้มาด้วยความเหน็ดเหนื่อยมันเป็นอาการของความทุกข์ นี่เป็นอนุว่าข้าวเปลือกจะมาเป็นข้าวสารได้มันก็ผ่านความเป็นทุกข์มาแล้ว หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงถอยหลังเข้าไปอีกว่าเธอจงคิดถอยหลังลงไปดู ว่าข้าวเปลือกนี่มันมาจากอะไร ข้าวเปลือกที่จะเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยอะไรเป็นปัจจัย ข้าวเปลือกที่จะมีขึ้นมาได้นี่มันจะต้องอาศัยเชื้ออย่างหนึ่งนั่นก็คือพื้นที่ดิน พื้นที่นาที่เขาปรับปรุงดีแล้ว มีคันนามีเหมืองน้ำเรียบร้อย แต่ได้ว่าถ้าเราจะทำข้าวเปลือกให้เกิดขึ้นมันต้องใช้อะไรบ้าง อันดับแรกเราต้องแสวงหาที่ดิน ที่จะมาเป็นสมบัติของเรา ถ้าที่ดินนั้นมันเป็นป่าเรายังไม่ว่ากัน คิดแต่ว่าที่ดินที่มันเตียนแล้วถ้าเราจะไปซื้อที่เข้ามาเป็นสมบัติของเรา เราจะซื้อเอาที่นั้นมันได้โดยไม่เสียอะไรเลย หรือว่าจะได้ที่เหล่านั้นมาด้วยอาการของความเหน็ดเหนื่อยของความทุกข์ การได้ที่ที่เขาปรับปรุงดีแล้ว เราต้องแลกด้วยเงิน แล้วเงินที่เราหามันได้มันได้ด้วยอาการของความสุขและอาการของความทุกข์ เงินแต่ละบาทเงินแล้วแต่สตางค์สมัยนั้น เราจะได้มาต้องใช้หยาดเหงื่อและแรงงานมันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ ท่านพระเถระก็ตอบท่านว่าเป็นอาการของความทุกข์พระเจ้าค่ะเพราะอาศัยความเหน็ดเหนื่อย ท่านถามว่าเธอพูดด้วยความรู้สึกของใจจริงหรือว่าพูดตามเหตุผล ท่านพระมหาเถระผู้เฒ่าก็กราบทูลว่าพูดด้วยใจจริงที่ประกอบไปด้วยเหตุผลและเห็นมันแล้วผ่านมันแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านบอกนั่นดีแล้วจงมองหาความทุกข์ของคำข้าวคำเดียวนี้มันยุ่งอย่างนี้ เมื่อมีพื้นที่นาแล้ว ข้าวมันจะขึ้นมาได้หรือยัง ถ้าเราไม่ทำอย่างอื่น ท่านผู้เฒ่าก็กราบทูลบอกว่ายังไม่ขึ้นพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านถามว่าต้องทำยังไง ก็ถามว่าต้องไถนาต้องหว่านข้าวต้องปรับปรุงต้องหาน้ำมาเลี้ยงหล่อข้าวหาอาหารของเราอาหารของต้นข้าวคือปุ๋ย แล้วก็ถามว่าการไถนาใช้อะไรบ้าง สมัยนั้นยังไม่มีรถไถ ท่านกราบเรียนบอกว่าต้องใช้ควายและใช้วัวลากไถ ต้องหาคันไถหาแอกหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์ ท่านกลับถามว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเราได้ไม่ได้อำนาจของความสุขหรือความทุกข์ ถ้าเรายังไม่มีอยู่ก่อนเราจะหาวัวหาควายหาอุปกรณ์ทั้งหลายเหล่านี้เราได้มาอย่างไง ก็กราบทูลว่าถ้ามีป่า ก็เราไปตัดต้นไม้มาทำคันไถ ท่านก็ถามว่าการตัดต้นไม้มาเป็นทำคันไถมันเหน็ดเหนื่อยไหมมันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ ตอนนั้นท่านตอบท่านบันทึกบอกว่าเห็นว่ามันทุกข์จริงๆว่าความเหน็ดเหนื่อยการจะกัดตัดต้นไม้มาแต่ละต้นเอามาถากเป็นคันไถเล็กๆซึ่งต้นไม้มันต้นใหญ่ต้องใช้กำลังแรงงานมาก การจะได้วัวได้ควายมาก็ต้องซื้อเขาเงินแต่ละบาทที่ได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงาน มันก็แสนยากสาหัสก็ได้มาด้วยอาการของความทุกข์จริงๆ อุปกรณ์ต่างๆทั้งหมดที่ได้มาประกอบเข้าเป็นไถแล้วก็ไถไปได้ก็ได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงานจากเงินจากทองบ้างจากการทำเองบ้าง ท่านถามว่าทรัพย์สินทั้งหลายที่หามันได้อย่างนี้มันเป็นความสุขหรือความทุกข์ อาการที่หามาท่านผู้เฒ่าก็ตอบว่าเป็นอาการของความทุกข์พระเจ้าค่ะ ท่านก็ถามต่อไปว่ามีวัวมีควายมีนาครบแล้วต้นข้าวขึ้นได้หรือยัง ท่านก็กราบทูลว่ายังพระเจ้าค่ะถ้าถามว่าทำยังไงต่อไป ต้องไถแล้วก็หว่านหว่านแล้วก็คราดแล้วก็คอยบำรุง ท่านถามว่าการที่ไถนาตากแดดตากฝน ต้องหว่านต้องคราดแปลการของความสุขและความทุกข์ ท่านตอบ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเป็นอาการของความทุกข์พระเจ้าค่ะ ท่านถามว่าเห็นแล้วหรือยัง แม้แต่เพียงคำข้าวคำเดียวเนี่ย มันทุกข์ขนาดไหน หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงตรัส ว่าก่อนที่นามันจะเกิดขึ้นได้สมมติว่าถ้าเราไม่มีเงินซื้อพื้นที่ดินมาทำนา เราจะได้มันมาด้วยอาการของความสุขหรือความทุกข์ แล้วก็ตอบท่านว่าด้วยอาการของความทุกข์เพราะหนึ่ง ถ้าพื้นที่ดินเหล่านั้นเป็นป่า เราก็จะต้องถากถางป่าการตัดต้นไม้แต่ละต้นจนกว่าจะขาดก็เหนื่อยสายตัวเกือบขาด เมื่อตัดต้นไม้มาแล้วก็ต้องฟันเป็นท่อนเป็นตอนลากต้นไม้ทั้งหลายเหล่านั้นออกไปพ้นพื้นที่แล้วเผาทิ้งไป หลังจากนั้นจะขุดตอแต่ละตอของต้นไม้ขึ้นเพื่อที่ดินนั้นพื้นนั้นเป็นที่นา มันก็แสนจะเหน็ดเหนื่อยเป็นอาการของความทุกข์ แล้วว่าที่นาแต่ละไร่ จะเตียนลงไปได้ก็ต้องใช้กำลังแรงงานมาก ดังนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าสัมภเกสี จงจำไว้ว่าการบริโภคอาหารคำเดียว มันเป็นอาการของความทุกข์นี่โดยย่อ ตามบันทึกท่านบอกว่าบันทึกแต่เพียงย่อๆเท่านั้น ไม่ได้บันทึกพิสดารแต่ว่าเราก็พอจะคิดกันได้ ว่าองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงสอนท่านผู้เฒ่า ให้มองเห็นความทุกข์จากอาหารคำเดียวที่เรากินเข้าไป ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่อาหารทิพย์ถ้าจะนึกขึ้นมามันก็ได้สมความปรารถนา แต่ถ้าว่านี่แต่ละอย่างเนี่ยพูดถึงข้าวคำเดียวมันก็ทุกข์ และอาหารคือกับข้าวที่เข้ามาประกอบกับคำข้าวให้มันมีรสเพื่อจะดื่มกินเข้าไปได้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะได้มาก็ได้มาจากอาการของความทุกข์ทั้งหมด ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงตรัสว่าสัมภเกสีเอ๋ย จงจำไว้ว่าคนเราจะเกิดมาทรงตัวอยู่ได้อย่างนี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ตลอดเวลา การทำไร่ไถนาและการแสวงหาทรัพย์สินมาเพื่ออาหารการบริโภค ในชีวิตนี้เราจะไม่มีโอกาสได้หยุด ต้องทำตลอดชีวิต และการทำตลอดชีวิตอย่างนี้มันเป็นความสุขและความทุกข์ท่านย้อนเข้ามาอีก ท่านผู้เฒ่าได้กราบทูลบอกว่าเป็นความทุกข์พระเจ้าค่ะ เมื่อเห็นเธอเข้าใจความทุกข์ในเรื่องอาหารอย่างเดียว ยังไม่พอ ว่าอาหารที่จะบริโภคเข้าไปมันเป็นทุกข์ไอ้เสื้อผ้าแต่ละชิ้นที่เราจะพึงใช้ มันได้มาจากอาการของความสุขและความทุกข์ ท่านก็กราบทูลบอกว่าได้มาจากความทุกข์พระเจ้าค่ะ ฉะนั้นเธอมีความรู้สึกอย่างไงว่าคนที่เดินไปเดินมาที่เราเห็นอยู่นี่เขามีความสุขหรือความทุกข์ ท่านบอกว่าท่านกราบทูลว่าเป็นความทุกข์พระเจ้าค่ะ ท่านก็ตรัสถามต่อไปว่าความทุกข์ไม่ใช่ว่าจะมีแต่การบริโภคอย่างเดียว หรือว่ามีแต่การแต่งตัวอย่างเดียว อาการทางกายทั้งหมดเป็นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งสิ้น ตอนนี้สมเด็จพระมหามุนินทร์ทรงตรัสว่าร่างกายนี่มันเป็นอนิจจังนะ แล้วก็สมบัติทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกนี่มันก็เป็นอนิจจังเหมือนกัน เมื่อมันหาความเที่ยงไม่ได้ร่างกายเราต้องการให้มันสมบูรณ์มีร่างกายแข็งแรง แต่มันในเมื่อโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนมันก็ดี มันเสื่อมโทรมลงไปทุกวันก็ดี ตาที่เคยมองใสสว่างก็พร่าหู ก็หนัก ผมก็จะงอกเป็นดอกเหลา และยิ่งไปกว่านั้น หนังของเราที่เคยผ่องใสเต่งตึงมันก็ย่อหย่อน กำลังร่างกายของเราก็หมดท้อถอยลงไปทุกทีทุกที จะทำงานทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอาการคล่องแคล่วมาอยู่ในก่อนนี้มันทำไม่ตลอด เป็นไปอย่างนั้นไม่ได้ความไวไม่มีมีแต่ความเชื่องช้าอึดอัด อย่างนี้เมื่อกิจการงานทุกอย่างที่เราเคยทำได้ในชั่วครู่เดียวก็เสร็จ ถ้าต้องใช้เวลานานขึ้นไปกว่านั้นคือตาก็ดูไม่ถนัด หูก็ฟังไม่ถนัดร่างกายก็ไม่ทรงตัวทำไม่ได้คล่องแคล่วอย่างนี้เป็นอาการของความสุขและความทุกข์ ตามบันทึกของท่านผู้เฒ่าแต่เขียนบอกว่าอาการอย่างนี้เป็นอาการของความทุกข์พระเจ้าค่ะ ท่านก็ถามว่าเธอเห็นได้ยัง ว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ ท่านตอบว่าเห็นแล้วพระเจ้าค่ะ เป็นอันว่าทุกตัวนี้เป็นทุกจุดหนึ่งที่เราจะต้องพึงคิด นอกจากนั้นความทุกข์ของร่างกายในเมื่อโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียน มันมีอาการกระสับกระส่ายมันไม่มีความสุข มันไม่มีความสบายอาการเสียดแทงของทางร่างกายที่เกิดขึ้นจากโรคมันเป็นอาการของความสุขและความทุกข์ ท่านผู้เฒ่าได้บันทึกบอกว่ามันเป็นความทุกข์พระเจ้าค่ะ ท่านก็ถามต่อไปว่าถ้าอย่างนั้น เธอยังมีความปรารถนาอยู่ในร่างกายอยู่หรือไม่ แล้วก็ยังมีความปรารถนาในการเกิดต่อไปหรือไม่ ท่านก็กราบทูลบอกว่าขึ้นชื่อว่าความเกิดไม่มีความปรารถนาแล้ว เพื่อการละจากพุทธภูมิวิสัยตั้งใจมันเป็นสาวกภูมิก็ไม่ต้องการความเกิด ท่านนี้กล่าวไว้ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเธอจงใช้ปัญญาหาทุกข์ให้พบ ถ้าเธอยังเห็นโลกนี้จุดใดจุดหนึ่งเป็นอาการของความสุข นั่นก็ชื่อว่าเธอเป็นคนไร้ปัญญา ถ้าขณะใดเธอพิจารณาในมุมโลกทั้งหมดคนทุกประเภททุกขนาดทุกชั้นทุกวรรณะ ทุกเพศแล้วก็ทุกวัยไม่ว่าคนประเภทใดเห็นมีอาการเขามีความทุกข์แล้วก็จิตใจของเธอ มีอาการไม่เยื่อใยต่ออาการของความทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้นปรารถนาจะทำลายให้มันสิ้นไปนั่นชื่อว่าเธอมีปัญญา สามารถจะเข้าเป็นพระอริยเจ้าได้ เรานับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันจะให้โอกาสเธอ1 เดือน ฉันจะไม่มาสอนเธออีก จนกว่าจะพบเวลา1 เดือนถ้าในเวลา1 เดือนที่ฉันจากไป ถ้าเธอยังมีความรู้สึกว่ามีส่วนใดส่วนหนึ่งในโลกยังมีความสุขฉันจะไม่มาสอนตลอดชีวิต ถ้าจิตของเธอตั้งอยู่ในเห็นสภาวะของความทุกข์เป็นเอกคตารมณ์เมื่อไรฉันจะมาสอนต่อไป อรบรรดาท่านพระโยคาวจรทั้งหลาย อาการของความทุกข์ว่ามาว่าไปมันจะเลยเวลา สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบรรดาพระโยคาวจรทุกท่าน จงพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นปฏิบัติไปตามอัธยาศัยของท่านจนกว่าจะถึงเวลาสมควรสวัสดี